ปีที่สองเฮียใส่ชุดดำผมใส่ชุดเทา
อ๋อ อ๋อจริงจังไปแล้ว
เป็นอีกปีหนึ่งก็ได้
เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มาร่วมงาน
เป็นอีกปีหนึ่งก็ได้
เออเป็นอีกปี
เป็นคำถามว่า
3 ปี 3 ปี3
เออ
ปี
ไม่มันจะมีปีหนึ่งที่ผมอ่ะมาร่วมงานก่อนที่
ออกมาคนเดียว อ๋อ
จะเข้ามา
อ่า
ใช่ใช่
อ่ะไม่เป็นไรเอาเป็น
ประมาณนั้นแหละ
อ่ะ
อีกปีหนึ่ง
3-4 ปีประมาณนั้น
เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มาร่วมงาน
เพราะว่า
เป็นไงบ้างคะ
เออ
Mint Magazine ปีนี้ครบรอบ
4 ปี
4 ปี
ใช่
ใช่ก็เขาน่าจะจัดงานประมาณ4รอบ
เออ
อ่า
ประมาณ 3-4 ครั้ง ครับผม
อ่ะความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะที่ได้มาร่วมงาน
ที่ได้มาร่วมงาน
ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเราเห็น
เออ
Mint Magazine อ่ะเขาเรียกว่าตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลย เพราะว่าเรา ก็ดีใจมากๆที่เห็น Mint Magazine เติบโตมาเพราะว่าเราผมกับซีเนี่ยก็อยู่กับ Mint Magazine มาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลยตั้งแต่เขาเริ่มแบบสร้าง IG ขึ้นมาเริ่มสร้างแบบ account ขึ้นมาต่างๆเนี่ยก็เห็นการเติบโตขึ้นมาแบบนี้ก็คือรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจกับทีม
ดีอะโลก
ส่วนตัวรู้สึกดีใจแล้วก็ได้แบบมาร่วมงานในทุกๆแบบทุกๆปี แล้วก็ผมรู้สึกว่า MINT Magazine ก็ค่อยๆเติบโตแล้วก็เป็น magazine ที่ผมรู้สึกว่าแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีคนที่ คือผมว่าไงอ่ะ
แล้วเรื่อง
มีแฟนแฟนๆมากขึ้นคอยเข้ามาให้การ support
เป็นยังไงบ้างสำหรับคู่เราคุณปีทอง
อืม
ปีทองปีทอง
พรีเซนเตอร์ก็ได้รางวัลก็ได้
ไม่รู้
เขินนะเขินนะ
ตอบยังไงดี
ไม่ เรารู้สึกไหมว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของเราอะไร
ก็
เป็นปีที่ดีของเรา
คือส่วนตัวคิดว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห
เป็นธรรมะดี
คุณพระ
สาธุสาธุเลยสาธุ
คุณพระ
สาธุ
สาธุเลย
คุณพระ
เกิดขึ้นอย่างนั้นดีเสมอ
คุณพระโอเค
เออ
ก็เลยแต่ว่าเท่าที่พี่พูดมาก็คือหมายว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ดีของ
โอ้
เออ
ผมกับซีมากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็อะไรก็ตามที่ทำให้มีสิ่งดีๆเหล่านี้เข้ามาก็เลยรู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็ได้รู้จักพี่ๆเพิ่มขึ้นด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีของ
อ่า
ซีละลูก
ที่รู้สึกคือในทุกๆวันในปีนี้ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขนะในการที่จะมาทำงานในการที่จะเจอเฮียคือ
หนูเดิน
บางที เราอาจจะแบบหมดแรงแต่พอมาเจอเฮียมันเหมือนอาจได้เติมพลังหน่อยละ
อุ้ยเขาเป็นที่ชาร์จแบตเหรอ
ได้ เขาเป็นที่ชาร์จแบตด้วยแล้วก็เขา
เมื่อกี้ยังนอนข้างบนอยู่เลย
ไม่
โอ้โห
พักผ่อน
แฉเวอร์
ไม่แต่แบบ
แฉมาก
คือ
ไม่เขามาเช้าวันนี้
อ๋อ
มาเตรียมตัวแต่ว่าคือเราได้มาแบบเขาเรียกว่าไงต่อกรกับเฮียมาอะไรแบบกับ
อ๋อ
มันต้องมีแรง
เฮียเพราะบางทีเราแบบ
มาอะไรนะ
ต่อกรต่อกร
ต่อกรต่อกร
ออกก่อน
ต่อกร
ต่อกร
สู้สู้
ต่อกรสู้รบ
สู้อ่ะ
เหมือนเป็นตัวร้ายเลย
สู้รบ
<laughs>
แต่ก็เป็นปีที่ผมรู้สึกว่า ปีนี้ผมรู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆที่
เออ
อย่างล่าสุดเพิ่ง
อย่างล่าสุดก็รับรางวัล
รางวัลล่าสุดเป็นไง
เออ
วัน
เรารู้ตอนไหนที่เราได้รางวัลอ่ะ
เปิด อ๋อ ตอนที่พี่ออฟประกาศนั่นแหละตอนที่คือเราก็ดูทางไลฟ์อยู่แล้วด้วยแล้วก็เข้าไปนั่งดูแล้วก็ลุ้นอยู่ แล้วพอเห็น Last Twilight ขึ้นมาเราก็เอาละเอาละรอพอประกาศเสร็จปุ๊บเราก็โหก็เฮกันก็เฮกันก็เลยแบบผมกับเฮียจิมก็โทรไปหาพี่ออฟ แล้วก็อันนี้ผมอยากยกเครดิตให้ทีมงานของ GMMTV ทุกคนเลยตากล้องแบบเสื้อผ้าอะไรแบบนี้เขาก็ทำงานกันอย่างเต็มที่พอผลงานมันออกมาแบบนี้ผมก็รู้สึก หายเหนื่อยแล้วก็ดีใจแทนเขา
แล้วหมอล่ะคะ
ส่วนตัวผมกดดันนะ
กดดันเรื่อง
ผมกดดันมาก
เพราะ
เพราะว่า ที่จริงอ่ะ คือพี่ออฟเขาได้มา3 ปีซ้อนแล้ว
ใช่
อ่า
ถูกไหม เพราะว่าถ้า แล้วก็เขาก็ใช้ถ้าพูดทีมงานเบื้องหลังเขาก็ใช้ทีมงานเบื้องหลังทีมเดิม
รวมไหมล่ะ เออ เออ
อ่า
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย
ยกเว้น
ยกเว้นแค่นักแสดง
อ่า
ก็เลยกดดัน
ใช่ไหมก็ถ้าสมมติว่าปีนี้เขาไม่ได้
เออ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  เออ
อ่า
เฮ้ยเขาต้องโทษใครนะ
เพราะ
อ่า
อันนี้คือไงจะจ้างให้พี่ออฟสร้างหรือ
โอ้โห
นี่คืออะไร
ว่ายังไง หรือว่ามันได้
นี่คือบอกไว้เลย
กดดันไงกดดัน
รางวัลแล้วมันพิสูจน์แล้วว่า
คือเขาพิมพ์มา บอกว่า เขาใช้ประโยคว่า พี่ออฟคงไม่ต้องทำให้จิมมี่-ซี เสียชื่อแล้วนะ
อ่าใช่
โอ
ผ
้
ใช้คำพูดเลย
มก็เลยพิมพ์ตอบกลับไปว่า
ว่า
ผมต้องพูดกับกันมากกว่ามั้งครับว่าผม
เออ ผม
ไม่ทำให้พี่เสียชื่อนะครับ
ไม่ทำพี่เออ
คือเราก็
แสดงว่าต่างคนก็ต่างกดดันเหรอ
อะไรนะ
ต่างคนต่างกดดันกันเหรอ
พี่ออฟก็กดดันเราก็กดดัน
ผมว่าพี่ออฟเขาอาจจะไม่ได้กดดันอะไรมาก
เออ
เพราะว่าเขาแบบ 3 years off
อ่า
ใช่ 3 ปีซ้อนแล้ว
เดี๋ยวนะตอนที่พี่ออฟเขาพูดว่าเขาได้มาตลอดแล้ว
เขาไม่เคยพูด
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าผมว่าทุกคนรู้
อ๋อ
เออ
เราก็เลยกดดันเอง
เพราะว่าปีที่แล้วที่เขาได้เนี่ยเป็นปีที่เป็นวันที่ถ่าย
เออ
Last Twilight อยู่ที่
ที่
อ่า
สงขลา
สงขลาที่สงขลา
เป็นวันที่ถ่ายไอซีนบนยอดเขา EP 9เพิ่งถ่ายเสร็จแล้วก็ลงมากินข้าวเย็นกัน
เออ
อ่าใช่
แล้วเขาก็เปิด
เปิดดู
ในโทรศัพท์ดูอะไรเงี้ยแล้วเขาก็กระโดดเต้นเป็นเด็ก
เปิดดู เย่
อ่า
ของเขา ดีใจ แล้วก็เราก็คิดอยู่ในใจลึกๆตอนนั้นคิดอยู่ในใจลึกๆว่าเฮ้ยอยากให
ว่า
ปีหน้าต้องเป็นอย่างนี้ไหม
อยาก
้เขาได้มีโอกาสขึ้นไปรับรางวัลนี้ด้วยตัวเองเพราะว่ามันเป็นรางวัลต้องไปต่างประเทศอยากให้เขาแบบบินไปต่างประเทศไปรับด้วยตัวเองอะไรแบบนี้แล้วแต่ตอนนั้นคิดในใจแต่ว่าตอนนี้ได้เกิดขึ้นแล้วแล้วก็
อ๋อ ได้เกิดขึ้นจริงแล้ว
ไม่แต่ตอนก่อนที่พี่
รู้สึกโล่ง
โล
ไม่แต่ตอนก่อนพี่ออฟจะไปได้บอกพี่ออฟไหม ได้มีเกริ่นกับ
ได้อวยพรพี่ออฟไหม
ไม่ได้พูดเลยครับเพราะว่าไม่อยากออกตัว
เออ
แสดงว่าหลังจากนี้การร่วม
กลัว กลัว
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 แสดงว่าหลังจากนี้การร่วมงานกับพี่ออฟก็จะดูมืออาชีพทั้งนั้นทีม
เออ โลละ
อ่า
มีการรางวัลการันตี
เออกล้าเคลมไหมว่าพวกเราก็คือทีม
พูดตรงนี้เลย
เอ้ยเออ
ของพี่ออฟนะ
เอาล่ะ
เราอาจจะไม่ได้ร่วมงานกับพี่ออฟอีกแล้วอ่ะสิ
โอ้
เออ
เออ
ทำไมอ่ะ
เราไปทำ
ไม่พูดตรงนี้
เอา
เราไปทำอะไรไว้
เราก็มีรางวัล เราก็เอาเขาก็มีรางวัลมันก็ กัน
ไม่พูดตรงนี้เรื่องงานไม่พูด
เออ
อ๋อ
จริงๆพอมันประสบความสำเร็จอย่าง ใครบ้าง
อะไรนะครับ
พอมันประสบความสำเร็จได้รางวัลมาเราอยากขอบคุณใครบ้าง
อ๋อ อาตีอยากขอบคุณใครบ้าง
อยากขอบคุณทีมงานทุกคนที่แบบตากล้องสไตลิสต์อย่างที่ผมบอกไปคือทีมงานทุกคนเนี่ยเขาทำงานอย่างเต็มที่ต้องบอกเลย คือเวลาถ่าย LazTwilight ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดุดันพอสมควร แล้วพอมัน success แบบนี้ผมก็รู้สึกว่าดีใจแทนพวกเขา แล้วก็ ดีใจที่มีทีมที่แบบน่ารัก คอยให้การ support อยู่ตลอดนั่นแหละครับ ก็อยากจะยกเครดิตให้ทีมเบื้องหลังทั้งหมดเลย
แล้วก็
ใช่ครับ
นอกจากทีมงานเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณคนดูทุกๆคน
ใช่
ไม่ใช่เฉพาะแฟนคลับนะผมหมายถึงว่าคนที่เขาแค่มาดูเฉยๆอ่ะแล้วเขาชื่นชอบแค่นั้นผมก็ดีใจมากๆเพราะว่า พี่ออฟเคยพูดกับผมสองคนไว้ตอนถ่ายเสร็จบอกว่าหน้าที่ของพวกเราเนี่ยจบสิ้นแล้ว หลังจากนี้เป็นหน้าที่ของคนดู
ใช่
ซึ่งผมคิดว่าถ้าไม่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากคนดูเนี่ยรางวัลนี้ก็อาจจะไม่เกิด
อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเพิ่งประกาศไปสดๆร้อนๆ กับการขึ้น
คอนเสิร์ตขึ้นคอนเสิ
คอนเสิร์ตเฮอ
ร์ต
เอ
เออ
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
ใกล้แล้วนะวันที่22นี้
เอาจริงๆไหม
อืม
กดดันมากเลยนะต้องไปร้องกับรุ่นใหญ่อ่ะ
เพราะ เรารุ่นใหญ่เป็นดีว่ามาก
ดีว่าหมดเลย
เออ
คืออยากจะบอกว่าผมอะไปซุ่มซ้อมคือแบบซ้อมร้องทุกวันวอร์มเสียงทุกวันเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าขึ้นไปแล้วเราต้องมั่นใจที่สุดเพื่อที่จะไปแบบร้องกับแม่ๆทุกคน
เออ เออ เออ
เรากลัวแม่คนไหนสุด
เอาจริงๆไม่ได้กลัวแต่ว่าเกรง
อ่า
<laughs>
<laughs> ไม่ได้กลัวแต่เกรง
เออหมอล่ะหมอดูเกรงเหมือนกันนะ
หมอไม่เก่งดูหมอชิวจะตายเออ
หมอสั่นๆหมอดูสั่นๆยังไงไม่รู้
หมอดูชิวจะตาย
หมอเก้งใครหมอเก้งใคร ธรรมดา
ไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าเก็บเสียงไว้ร้อง
เพราะว่า โอ้
เออ
นี่
แค่มอง
พี่ชาย
พูดหน่อย
พี่ชาย พูดหน่อยพี่ชายพูดหน่อย
หมอ
ตีมาขนาดนั้นแล้ว
พูดหน่อย
อะไรนะ
เออ
เราเกรงใคร
เกรงใครมากที่สุด
เกรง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 
ว่า
ดีว่าทั้ง7คนน่ะ
เอาตรงๆนะ
เออ
ไม่จบไม่จบ
คิดยากคิดยาก
ลุ้นแล้ว
พี่เบน
พี่เบนเหรอ
พี่เบน ทำไมอ่ะพี่เบนน่าจะโอ๋หมอนะ
เกรงใครเหรอเกรงพี่
เออ
อ่า
เบน
เออพี่เบนน่าจะโอ๋หมอนะ
ทำไมอ่ะ
ผมชอบเสียงเขา
อ๋อ
อ่า
แล้วเราคิดว่าเอาพี่คิดสมมติว่าเราต้องไปร้องเพลงกับนักร้องที่เราชื่นชอบ
เออเออเออ
เราก็เกรงจนเกรงยันลูกคออ่ะ
<laughs> มันก็ต้องเกรงอะเนาะ
แค่หายใจเข้าก็เกรงแล้ว
อะไร
เอ
เออ
ใช่ไหม
อเออ
นับภาษาอะไรกับเปล่งออกมา
อ่า
เออ
พูดออกมาก็เกรง
เออ
ก็เลยต้องเก็บแรงเก็บเสียงไว้
ใช่ไม่พูดเยอะเก็บคอ
อ่าโอเค
<laughs> ฝากแฟนๆหน่อย22นี้เดี๋ยวไปเจอกับ สองคนด้วย
ครับก็ฝากคอนเสิร์ต World ด้วยนะครับ วันที่ 22 นี้ยังไงใครว่างก็สามารถไปหาซื้อบัตรกันได้แล้วนะครับ ผมสองคนก็จะเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด แล้วก็ไปลุยกันครับผมที่คอนเสิร์ตเลยครับผม
เออ
โอเคค่ะ
จิมมี่ล่ะ
ก็นับว่าเป็นโอกาสที่เกิดมาสักครั้งไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสแบบนี้อีกเมื่อไหร่ก็ผมสองคนก็คือรู้สึก ยินดีดีใจ
เออ
และกดดันมาก
เออ
ครับ
จริง
ก็วันที่ 22 เป็นวันที่
เออ
22 กันยายนนี้นะครับผมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับก็สามารถซื้อบัตรกันได้บัตรยังเหลืออยู่นะครับผมก็
ครับผม
ฝากเอาใจช่วยผมสองคนด้วยนะฮะก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
เอากำลังใจไปเอากำลังใจไป
เออ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ซีซับหน้าก่อนลูก
ซีซับหน้านิดนึงก่อน
ขอบคุณครับ
ครับ
เปิดแป๊บนึงแม่ยังไม่เปิด
พี่ซีซับหน้าก่อนลูก
ซับหน้า หมอไม่หมอโอเคแล้ว
หันมาซับทางนี้
ฮะ
หน้าน้อง
อ๋อ
เยิ้ม
ยังไม่ได้ถ่ายรูป
เดี๋ยวอินเสิร์ตก่อน หน้าผากหน้าผาก
ครับ
ครับครับ โอเคไหม โอเค
อ่ะต้องพี่ก่อนนะครับลูก
บิว
อ่ะขอรูปหน่อยจ้ารูปนะรูปนะ แล้วแต่ละรูปที่ได้นะ
อันนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสาม
จะใส่มุกตะกี้หมดแล้ว
เธอช่องวันใช้กล้องนั้นนะ พี่แนน ฝากอินเสิร์ตด้วยนะ โอ้ ฟ้าประทานเวอร์ โอ้
ว้าว อ้าวไม่รู้บิวอะไรงงมาก
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะลูกมาโอเคนะคะ
ครับ
ครับ
รายการเด็กๆ
สวัสดีครับผมครับครับ